มาลุคนี้ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ อยู่บนที่นอนจ้า ใดๆแล้วทุกคนผมชอบคนโก้ลุคเนี้ย ลุคไหนรู้ไหม ดุดันไม่เกรงใจใคร คือใดๆแล้วความที่ไลฟ์กับน้องโอมเนาะ ไม่ได้ไลฟ์หรอกน้องจะไปเตะบอลกันแล้วน้องโอมเขาไลฟ์อยู่ แล้วคนโก้ก็เข้ามาอยู่ในไลฟ์แล้วเขาก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย แบบสไตล์เหมือนอยากมีเรื่องนู่นนี่นั่นเหมือนทะเลาะกันจะต่อยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆแล้วผมชอบคนโก้ที่แบบว่า อันนี้โยงนะจ๊ะ โยงอันนี้บุ๋มโยง คือทำไมรู้ไหมเพราะว่ามันมีดราม่าดราม่าเกี่ยวกับใครรู้ไหม ถ้าคนโก้ดุดันไม่เกรงใจใครเนี่ยยิ่งตีกับแอคปัดหรือตีกับใครเนี่ยดราม่ากับใครร้อยแปดคนโก้เขาจะเงียบ มีอยู่คนเดียวแหละทุกคนน่าจะรู้ อืม มีอยู่คนเดียวแหละที่คนโก้จะลุกขึ้นมาแบบดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะ สู้อ่ะล่าสุดจะต่อยกับแอคปันจ้า ล่าสุดคือแบบ อยากต่อย อยากต่อยไอ้พวกปั่น ต่อยเลย อยากชี้เป้าจริงๆเลย อยากเดินไปชี้แบบว่าเหมือนแบบว่า ซื้อของอะ จิ้มกองนี้เลย ยัดใส่ถุงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาไปทิ้งอะไร อยากอยากอยากแบบนั้นเลยอะคือแบบเดินไป ชี้เลยเนี่ยเนี่ย ตัวนี้เลย อีอีตัวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยอยากอย่างนั้นเนี่ยทุกคน ล่าสุดคือไม่มีใครห้ามใคร คือแบบ ยุส่งเสริมด้วยซ้ำเนี่ยเรา นิสัยไม่ดีนะเนี่ย ถอยเลย คือแบบดุดันเนี่ยดราม่ากับ เพื่อนเขาไง คือแบบว่า จะไม่บอกหรอกว่า เรื่องอะไร มันมัน เพิ่ง ไม่กี่วันนี้เองแหละ ชอบคนโก้ลุคนี้คือแบบร้อยวันพันปีไม่เคยแบบนี้ไง แต่พอมีดราม่าขึ้นมานี่ เขาไม่ธรรมดานะจ๊ะ อย่านะกับใครก็แล้วแต่นะถ้ากับเพื่อนเขานี่ เขาจัดนะเขาเคยพูดอยู่กับคนที่ผมรักหรือเพื่อนของผมเนี่ยผมสามารถทำได้ทุกอย่างนะจ๊ะอย่านะหรือจะหรือจะเอา เป็นอะไรก่อน ชอบ
เอาหยังบ่
ไอ้อยากกินข้าวปั้นนะ
อิหยังเกาะว่าหยังเกาะว่าหั่น
อยากกินข้าวปั้น
ว่าหยังก่อน
อยากกินกำปั้นแล้วกัน อยากอยากได้เลือดอยากอยากมีเลือดไหม
มันก็บ่ยากดิ อยากได้ตอนใด
โอ้ ตื่นเช้ามาเลยอยากกินกำปั้นอย่างเดียวเลย
อืมมันก็บ่ยากเลย
อยากเจ็บตัวไปอย่างฉันไหมอืม
ข่อยก็มักถนัดมักอยากให้เฮ็ดให้คนมีเลือดอยู่อืม
แม่น อยากกินกำปั้นแต่อยากเจ็บตัวแต่ว่าก็เตียรถกล้องกับยูหันพอดีอ่ะ
อืม มันก็บ่ได้อันบ่ได้สนใจกล้องเด้บ่
อืมเนาะ
บ่ได้สนใจกล้องอยู่แล้วบ่บ่ได้ย้านหยัง แต่ว่าก็อยากตีคนอยู่เด้ กำปั้นเนาะใส่โอ้ทอหน้าไปเลยว่ะ
อืม
ตีคนจักบาทที่
นี่นี่นี่น้อง
เลือด
นี่
ไม่หยัง
นี่
เป็นหยังข้อบ่
นี่กำปั้นกำปั้นเอาเลยเอาเลยไออยากกินกำปั้น
มัน มันมันมันบ่อยากตีอะมันย้านเจ็บมือถิ่มซื่อๆอืมบ่อยากตี
อืม อยากได้เลือดอยากได้กินเลือดไหม
อืม
พี่ไหน ชั่วโมงเนี่ย
บ่บ่ บ่บ่
มีเข็มแต่มีเข็มขัดแชมป์มาอยากถือตีเลยนะอยากตีคนอยากถือตีไหมใช่ไหม
อืมเขาก็อยากตีเขาด้วยกันเนี่ยไอ้พวกมีเข็มขัดแชมป์เนี่ยไอ้ไปชกมวยหยังสักอย่างเนี่ยเขาก็อยากตีเนี่ย
มึงผิดกับไอ้ดิมึงอยากตีซุ้มมีเข็มขัดแชมป์ป่ะ
อืม
ไอ้อยากตีซุ้มไหนมึงป่ะ
ซุ้มไหน
ไอ้ตีพวกพวกมาปั้นอ่ะ เอ้ามึงไม่สดดิ
ไล่สดใหญ่
โอ้ บ่รู้เลยว่ะ
ไม่ยัง เอาเจ้าพ่อหูดิ
อืมบ่รู้
อ้าว ชิบหายแล้ว ขอโทษนะครับ <laughs> ใครไปนั่นนี่